ท่านพี่น้องมุสลิมผู้มีศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ เป็นที่ทราบนะว่าเรา เกิดมาเราก็มีชีวิตอยู่ โดยรู้ตัวอยู่รู้ตัวดีอยู่ตลอดว่าเราเป็นมุสลิม มันไม่มีใครลืมสิ่งสำคัญสิ่งนี้ไปได้นะทุกขณะของเราพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้กล่าวในอัลกุรอานว่าวะลาตะมูตุนนะ อิลลาวะอันตุมุสลิมูนนะซึ่งเตือนเราเสมอว่า อย่าตายลงนอกจาก จะมีสภาพที่ยังคงเป็นมุสลิมอยู่ นั่นก็คือให้เรารักษา การเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่ชื่อว่ามุสลิมเนี่ยอยู่ตลอด ดังนั้นในการดำเนินชีวิตของเราไม่ว่าเราจะทำอะไร อยู่ที่ไหนนะ ในการดำเนินชีวิตของคนมุสลิมนั้นจะต้อง รู้จักการวางตัวกับพระผู้เป็นเจ้าคือพระองค์อัลลอฮ์ นั่นก็คือหมายถึงว่าเราต้องรู้จักพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งแรก ในหลักของ หนังสืออะกีดะห์ที่เรียกกันว่าอุซูลซะลาซาก็พูดเลยว่า หลักแรกอัลอัสลุลอาววัลก็คือมะริฟะตุลลอฮ์ก็คือมุสลิมเนี่ยต้องรู้จักพระองค์อัลลอฮ์ นี่คำว่ารู้จักเนี่ยไม่ใช่แค่รู้ แล้วก็เขามาถามว่าใครพระเจ้าแล้วก็ตอบว่าอัลลอฮ์นะรู้แล้วแค่นี้มันไม่ใช่แค่นั้นแต่คำว่ารู้จักแล้วมันจะรวมไปถึงการปฏิบัติการวางตัวของเราความประพฤติของเราด้วย เราคงเคยเห็นภาพนะว่าเราอยู่ในสังคม นะ เรามีสังคมที่อยู่ร่วมกันเนี่ยเราก็จะมีการวางตัวให้ถูกว่า ระหว่างเราเป็นใครตอนนี้ นะอย่างเช่นนักเรียนก็จะรู้ว่าเป็นนักเรียนจะวางตัวอย่างไรเมื่ออยู่ต่อหน้าพ่อแม่ หรืออยู่ต่อหน้าครูนะ เราเป็นคน ที่ทำงานอยู่ใน บริษัทในสถานที่ทำงาน เราก็จะรู้ตัวว่าเราเป็นใครและคนที่เรากำลังอยู่ข้างหน้าเป็นใครอันนี้เขาเป็นเจ้านายเขา มีอำนาจที่จะสั่งอะไรต่างๆอย่างเนี้ยแล้วเวลาเรารู้ว่าเราอยู่ตรงไหนเราเป็นใครเนี่ยเราจะวางตัวได้ถูกต้อง ว่าขณะนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วก็เป็นใคร นะไปงานก็จะรู้ว่านี่เราเป็นแขกนะ เราจะต้องมีมารยาทจะต้องอยู่ในที่ที่เขาจัดไว้ต้อนรับแขกอะไรต่างๆอย่างเนี้ยนั่นก็คือการเรียนรู้ให้รู้ว่าเราเป็นใครแล้วก็ ที่เมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เราอยู่บนโลกดุนยาเนี่ยเราก็ต้องรู้แบบรู้ตัว อยู่แบบรู้ตัวนะครับ ว่าอยู่ในฐานะอะไรอย่างไรนะเป็นมุสลิม ซึ่งการที่บอกว่ารู้จักพระเจ้านั้น <coughs> จึงทำให้เราต้องเรียนรู้ว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระเจ้าของเรานั้นเป็นอย่างไร ส่วนหนึ่งในการเรียนรู้ที่พระองค์อัลลอฮฺได้ให้เราอ่านทุกวัน ในละหมาดก็คือสุเราะห์อัลฟาติฮะห์ ซึ่งในสุเราะห์อัลฟาติฮะห์เนี่ยเราอ่านวันละหลายรอบทุกรอกาตของการละหมาดเนี่ย เป็นการเตือนให้เรารู้จักพระเจ้า นะ ซึ่งในสุเราะห์อัลฟาติฮะห์บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมได้กล่าวว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนการสรรเสริญ นะเป็นของพระองค์อัลลอฮ์ แสดงว่าเราอยู่ทุกวันนี้ ได้ ลมหายใจอากาศออกซิเจนอาหารอะไรต่างๆนะทั้งอย่างที่ได้มาดีๆนะ ต้องสรรเสริญพระองค์อัลลอฮ์นะครับขอบคุณนะครับอัลเราะห์มานิรเราะฮีมรู้จักพระเจ้าว่าอ๋อพระเจ้าเนี่ย คือผู้ที่เมตตากรุณากับเรา นะถามว่าบางคนอาจจะตัดพ้อต่อว่าว่าเราเจอแต่เรื่องร้ายๆเจอแต่ความทุกข์ยากลำบาก แต่นั่นแหละ เราก็ต้องขอบคุณและก็ต้อง รู้ว่านั่นคือความเมตตาตรงไหนตรงที่ว่าไอ้ที่เราว่าร้ายเนี่ยมีคนแย่กว่าเรามีคนที่เรื่องมันร้ายกว่าเราหนักหนาสากันกว่าเรานะซึ่งพระองค์จะกำหนดสิ่งเหล่านั้นให้เกิดกับเราเน่ะก็ได้ นะแต่ว่าการที่เราประสบเพียงแค่นี้เป็นบททดสอบเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะฉะนั้นพระองค์เมตตาในส่วนที่ สิ่งต่างๆก็ถือว่าดีแล้วนะแล้วก็ไอ้ที่ดีที่เราถูกใจชอบใจยิ้มรับอีกมากมายนะที่เรารู้สึกดีใจเวลาได้รับนะครับ มาลิกิยามิดดีนนะพระองค์คือผู้ที่จะตัดสิน นะในวันกิยามัตอียากะนะบุดูวะอียากะนัสตะอีน แล้วก็ เวลาเราจะทำอิบาดะห์ก็เฉพาะพระองค์เท่านั้นนะที่เรามุ่งไปในการทำอิบาดะห์เวลาที่เราเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือ ในสิ่งที่มนุษย์ช่วยเราไม่ได้ นะ ไอ้ช่วยหยิบของช่วยส่งนู่นทำนี่นะมันได้ นะ แต่การช่วยเหลือในสิ่งที่มันเป็นเรื่องของความสำเร็จหรือว่าเรื่องต่างๆที่มันเกินกว่าที่มนุษย์เนี่ยนัสตาอีนอียากานัสตาอีนเราขอความจาก ช่วยเหลือจากพระองค์อัลลอฮ์เพราะฉะนั้นนี่ก็คือครึ่งหนึ่งของสุเราะห์อัลฟาติฮะห์แต่ว่า เป็นบทที่เราอ่านตลอดวันละหลายๆครั้งเนี่ยเพื่อให้เรานั้นรู้จัก การ รู้จักพระเจ้าแล้วก็วางตัวนะครับ ในวันนี้ก็จะหยิบส่วนหนึ่งนะจากตรงเนี้ยที่บอกว่าให้เรารู้จักพระเจ้าเนี่ยมันก็จะกว้างขวางหลายแง่มุมนะครับก็จะหยิบมาส่วนหนึ่งคือ ที่พระองค์เราได้กล่าวว่ามาลิกิยามิดดีน นะมาลิก แปลว่าผู้ที่ทรงอำนาจ ครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะความยิ่งใหญ่พระองค์นะดังนั้นการที่พระองค์ผู้ทรงอำนาจ และ ในวันไหนเยามิดดีน เยามิดดีนเป็นชื่อของวันกิยามัตแต่ว่าไม่ใช้คำว่ากิยามัตแต่ใช้คำว่าดีน นะเป็นวันแห่งศาสนา เราก็ทราบในตัฟซีรบอกว่าวันตัดสิน แสดงถึงว่าวันนั้นพระองค์อัลลอฮ์เป็นผู้ทรงยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะฉะนั้นพระองค์คือผู้ตัดสิน นะและตัดสินในเยามิดดีนตัดสินในวันนั้นน่ะ โดยใช้คำว่าเป็นวันแห่งศาสนาแสดงว่าการตัดสินวันนั้นจะตัดสินไปตามศาสนากำหนด พระองค์กำหนดศาสนามาให้เราแล้วคืออัลอิสลาม ศาสนาอิสลามไม่ได้มาจากมนุษย์คนไหนคิดขึ้น ไม่ได้เกิดจากใครมาร่างมาวางบทบัญญัติแต่ว่าเป็นชะรีอะห์ที่มาจากพระองค์อัลลอฮ์ เพื่อให้เราทำ เป็นคำสั่งใช้หรือให้เราหยุด ห้ามเป็นคำสั่งห้าม นั่นคือชะรีอะห์ที่พระองค์อัลลอฮ์ได้วางและกำหนดเพราะฉะนั้นสิ่งนั้นแหละจะเอามาสอบสวนแล้วก็ตัดสินและพระองค์เพียงผู้เดียวเท่านั้นนะครับทำไมไม่มีผู้อื่นมาตัดสินล่ะ นะพระองค์อาจจะมอบหมายหรือแต่งตั้งใครก็ได้ ตัดสินหน่อยสินะแต่ไม่เป็นอย่างนั้นพระองค์ตัดสินด้วยพระองค์เอง ในบทบัญญัติที่พระองค์วางมาแล้วแล้วก็บายานคือบอกให้เรารู้แล้วในอัลกุรอานในหะดีษต่างๆว่าดีชั่วถูกผิดใช้หรือห้ามบอกหมดแล้วทั้งสิ้นเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ที่บอกมาจึงไม่ใช่บอกมาเล่นๆที่บอกว่าให้ละหมาดนะถือศีลอดทำซอดาเกาะห์อะไรต่างๆทำความดีเนี่ยไม่ใช่บอกมาเล่นๆแต่บอกมาเพื่อให้กระทำ เพราะนั้นคนที่ไม่ทำจึงต้องถูกตัดสิน ถูกตัดสินส่วนที่บอกมาว่าห้ามห้ามโกหกห้ามใส่ร้ายหรือว่าห้ามคดโกงอะไรต่างๆอันนี้เป็นข้อห้ามไม่ใช่ห้ามมาเล่นๆแต่ห้ามเพื่อให้เรานั้นปฏิบัติ และสิ่งเหล่านี้ก็จะถูกตัดสินนะครับดังนั้นการตัดสินนั้น คำถามถามว่าแล้วทำไมต้องเป็นพระองค์อัลลอฮ์ตัดสินเอง เราก็เรียนรู้รู้จักพระเจ้าเราว่าอินนัลลอฮะอาลีมุนฮากีม พระองค์รอบรู้ทั้งหมด นะรอบรู้ทั้งหมด นะดังนั้น ในหลักอะกีดะห์ของเราเราทราบดีว่าทุกวันนี้เราพูดหรือเรากระทำ ถูกมาลาอิกะฮ์บันทึก นะไม่มีใครรอดพ้นไปได้จากการบันทึกไว้ทั้งหมดไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนพูดอะไรยังไงบันทึกทั้งหมดนั่นคือบันทึกการกระทำและการกระทำบันทึกนี้จะถูกนำมา คิดในการสอบสวนและก็ตอบแทน ถ้าเป็นอย่างนี้ใครก็ตัดสินได้ เพราะตัดสินตามที่เห็นเหมือนที่ทุกวันนี้เราตัดสินมนุษย์กันบนโลกดุนยาตามที่เราเห็นนะพอเราเห็นในคนนี้ดีเราก็บอกว่าดี นะพอเราเห็นมันทำผิดเราก็บอกคนนี้ชั่ว แต่นี่คือสิ่งที่เราเห็น แต่พระองค์อัลลอฮ์คือผู้ทรงตัดสินอินนะฮูอาลีมุลฮากีมพระองค์รู้ไปถึงในละจิตใจ เพราะฉะนั้นบางทีไอ้สิ่งภาพที่เราเห็นนะว่าดีเนี่ยแต่พระองค์รู้มากกว่านั้น จึงตัดสินว่ามันถูก และบางทีเราเห็นว่าไม่ใช่แต่พระองค์ตัดสินไม่ตรงกับที่เราเห็น นะมีไหมมี นะมี ตัวอย่างในหะดีษ คนที่ต่อสู้ ในสนามรบ ตายชะฮีด นี่คือภาพที่เราเห็น นายกออกไปต่อสู้ด้วยความกล้าหาญแล้วตายในสนามรบ นี่คือภาพที่มนุษย์ด้วยกันเห็นโอ้โหสุดยอด อย่างนี้ เรียบร้อยเข้าสวรรค์ แต่เวลาท่านนบีบอกว่าไงวันแห่งการสอบสวนมาพวกเราถามว่าเจ้าต่อสู้ลิมาตุกอติลุ เจ้าต่อสู้เพื่ออะไร ชายคนนั้นก็ตอบนะ อุกอติลุฟีซาบิลิลละ อัลลอฮ์บอกกาซิบตา ไม่ใช่เพราะอะไรนี่ไงเพราะว่าพระองค์เราต้องตัดสินเองเพราะพระองค์รู้ถึงในจิตใจจึงบอกว่าโกหก ที่ออกไปต่อสู้เพื่อให้คนเขาชมว่าเก่งกล้าสามารถต่างหาก นะและตอบแทนว่าเป็นความดีไหมไม่เอาลงนรก เพราะไม่ได้ทำเพื่ออัลลอฮ์ครับ นะคนที่สองนะ บริจาคนะ ถามว่าลิมา ตะตะซัดดะกอที่เจ้าบริจาคออกไปเพื่ออะไร ตอบว่าฟีซาบิลิลละ อัลลอฮ์บอกกาซิบตาไม่ใช่ เพราะอะไรเพราะเรารู้ ไม่ใช่บริจาคเพื่อให้คนบอกว่ามั่งมีแล้วก็ใจบุญ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราเห็นว่าดีจึงไม่ใช่และตัดสินว่าลงนรก นะคนที่สามอ่านอัลกุรอานอัลลอฮ์ถามอีกเหมือนกันอ่านเพื่ออะไร นะเขาก็ตอบไปตามที่เขาพูด ว่าอ่านเพื่ออัลลอฮ์ แล้วก็ตอบว่าโกหกไม่ใช่อ่านเพื่อให้คนชมว่าเสียงดีเป็นนักอ่าน ซึ่งไม่ใช่งานที่อัลลอฮ์จะรับ และในที่สุด ภาพที่เห็นว่าคนเหล่านี้ทำความดีจึงไม่ใช่อย่างที่เราเห็นและการตอบแทนก็จึงไม่ใช่ดังนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกำกับคำสอนของท่านว่าอินนามัลอะมาลุบินนิยาตเพราะนั้นไองานต่างๆที่เราทำกันอยู่เนี่ยนะมันขึ้นกับเนียดด้วยว่าต้องการอะไร ไอ้สิ่งที่ทำมันเห็นในสายตาของมนุษย์ว่าคนนี้ทำอย่างนั้นคนนั้นทำอย่างนี้แต่ในเจตนาของผู้กระทำ เราไม่เห็นเพราะมันอยู่ข้างใน เวลาเราไม่เห็นเราก็ตัดสินไปตามที่เราเห็นนั่นก็คือปกติของมนุษย์ แต่วันแห่งการสอบสวนมันไม่ใช่ตัดสินตามที่มนุษย์เห็นแต่ตัดสินตามความรอบรู้ของพวกอัลลอฮ์ นะซึ่งท่านนบีก็จึงบอกว่าอินนามัลอามาลุบินนียาตก็ตามเนียดเลยใครทำอะไรเนียดยังไง อยากให้ได้อะไรกับตัวเองก็จะได้สิ่งนั้นแหละ นะ วะอินนามาลิกุลลิมริอิมมานะวาท่านนบีก็บอกเลยแต่ละคนเป็นไปตามที่เขาเนียดนะเขาเจตนา และที่ท่านพูดอย่างนี้เพราะอะไรก็เพราะมันเกิดเหตุการณ์แล้วในยุคของท่าน เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือในช่วงปีที่มีการอพยพจากมักกะฮ์ไปมะดีนะห์ที่เรียกกันว่าฮิจเราะห์ เพราะอะไรเพราะอยู่มักกะฮ์ไม่ได้แล้วพวกกาเฟรมันรังแกมันกลั่นแกล้งมันจะฆ่ามันจะทรมานนะแล้วก็เปิดเผยจะละหมาดจะทำความดีแล้วทำไม่ได้สักอย่าง นะก็เลยตัดสิน อัลลอฮ์อนุมัติให้เกิดการฮิจเราะห์คืออพยพไป ปรากฏว่าในกลุ่มคนที่อพยพมีคนหนึ่งอพยพไปมะดีนะห์ และเนียตของเขาคืออะไรไอ้ความประสงค์เขาที่เขาทำคืออะไร ก็คือเขาจะไปพบกับผู้หญิงที่เขาชอบแล้วก็ไปแต่งงาน แต่ว่าไปในกลุ่มผู้อพยพ ภาพที่เราเห็นจึงเหมือนกันว่าคนคนนี้ละทิ้งบ้านเกิดเมืองนอนคือมักกะฮ์ตะลอนรอนแรมดันด้นไปในทะเลทรายเพื่อไปมะดีนะห์เหมือนกับซอฮาบะห์คนอื่นๆ แต่อัลลอฮ์ให้ท่านนบีได้รู้ท่านนบีจึงบอกว่าฟะมันกานะฮิจเราะตุฮูอิลัลลอฮิวะรอซูลใครอพยพเพื่ออัลลอฮ์และรอซูล คือเพื่อศาสนา ไปเพื่อจะได้เปิดเผยตัวเองปฏิบัติเรื่องศาสนาได้อย่างชัดเจนฟะฮิจเราะตุฮูอิลัลลอฮิวะรอซูลก็แสดงว่าการ อพยพเขาเป็นเพื่ออัลลอฮ์และรอซูลเป็นตามจริงตามที่เขาเนีย แต่อีกคนหนึ่งท่านนบีพูดนะว่ามันกานะฮิจเราะตุฮูลิดุนยายุซีบุฮาใครที่อพยพเพื่อเหตุผลทางเรื่องดุนยา อวิมเราะอาตินยังกิโฮฮาหรือด้วยเหตุผลของเรื่องผู้หญิงที่ต้องการไปแต่งงาน นี่แสดงว่าอันนี้มันเป็นเรื่องภายในในจิตใจของคนคนนั้นแต่อัลลอฮ์ให้นบีรู้นะก็เลยบอกว่า ฟะกานะฟะฮิจเราะตุฮูอิลามาฮาจเราะอิลัยเพราะนั้นไอ้การอพยพของเขาเป็นไปตามที่เขาตั้งใจ จะได้ผลบุญเหมือนคนอื่นไหมไม่ได้ นะเพราะนั้นวันนี้ ทำเหมือนกันแต่ว่า เวลาได้จะไม่เหมือนกันเพราะอะไรเพราะว่ามาลิกิยามิดดีนอัลลอฮ์จะเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ด้วยอะไรครับด้วยความรอบรู้ของพระองค์และพระองค์วันนั้นตัดสินไม่ได้อมปิดบังอะไรเราไว้นะบอกเลยว่ายาวมิดดีนวันนั้นการตัดสินคือศาสนาที่เราเห็นวันนี้แหละ วันนี้ศาสนาเรามีอะไรมีละหมาดมีถือศีลอดมีการทำความดีมีข้อใช้ข้อห้ามนี่แหละคือสิ่งที่จะมาตัดสินท่านนบีถึงบอกอาวลุมายุฮาซบุบิฮิลอับดุยะมัลกิยามะอัสศอลา เห็นไหม เวลาตัดสินไม่ได้ไปตัดสินว่าไอ้นี่ลูกใครพวกเยอะไหมเงินเยอะหรือเปล่า เปล่า แต่ตัดสินว่าสิ่งที่เป็นชะรีอะห์คือบทบัญญัติละหมาดมาประการแรกหลังจากนั้น มีชีวิตทำอะไรวัยหนุ่มทำอะไร มีเงินทำอะไร มีเวลาทำอะไร มีความรู้ทำอะไร นี่คือสิ่งที่จะตัดสินและสิ่งเหล่านี้คือ คำว่าอัลอิสลามทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เราอ่านในฟาติฮะห์ทุก เวลาของการละหมาดวันหนึ่งก็หลายๆครั้งนะเจตนาเป้าหมายก็คือเรารู้จักอัลลอฮ์ให้จริงๆนะว่าพระองค์คือพระเจ้าที่ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างทำให้เราเนี่ยมีชีวิตขึ้นมาแล้วก็อยู่ได้นะถึงจะ ทุกข์และสุข ปะปนกันไปแต่ก็อัลฮัมดุลิลละห์ยังดีกว่าอีกหลายๆคนนะดีกว่าอีกหลายๆคนเสร็จแล้วสิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ยถูกสอบสวนสิ่งที่เราเป็นทั้งหมดที่เรามีอยู่ทั้งหมดถูกสอบสวนแต่การสอบสวนไม่ใช่เพียงแค่ที่มาลาอิกะฮ์บันทึกแล้วก็จับภาพเหมือนกับไอ้ที่เขามีเหตุแล้วก็มี ภาพจากกล้อง จับเอาไว้เนี่ยมันได้เห็นแค่การกระทำแต่ไม่เห็นถึงในจิตใจเพราะนั้นพระองค์เราตัดสินด้วยพระองค์เอง ว่า ในวันนั้นพระองค์จะต้องตัดสินด้วยความรอบรู้ของพระองค์ที่รู้ลึกไปถึงภายในจิตใจของคนและก็อินชาอัลลอฮ์จะเป็นการตัดสินที่เที่ยงธรรมที่สุดนะที่ทุกคนฟะมายะมันมิสกอละซัรรตินคอยรอยะรอใครทำดีแม้แต่เพียงนิดเดียวที่มันอยู่ภายในจิตใจก็จะได้รับการตอบแทนว่ามายะมันมิสกอละซัรรตินชัรรอยะรอและใครที่ความชั่วแม้จะปิดบังไว้เล็กแค่ไหนก็ตามก็จะต้อง ได้รับการตอบแทนนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอฝากย้ำเรื่องของการศึกษาเรียนรู้ในฐานะเป็นมุสลิมวางตัวให้ถูกต้องบนโลกดุนยาในสังคมนี้ว่าคำว่ามุสลิมข้อใช้ข้อห้ามคำว่าทุกสิ่งอย่างที่เราทำไปพูดไปจะย้อนกลับมาหาเราในวันแห่งการสอบสวนและก็ตอบแทนไอ้สิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้อินนัลลอฮะอาลีมพระองค์จะเอามาประกอบในการตัดสินใจ ในการตัดสินของพระองค์ว่าใครจะเป็นผู้ได้รับการตอบแทนด้วยสวรรค์ที่ดีและใครจะเป็นผู้ที่จะต้องได้รับการลงโทษเพราะการกระทำเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องตามชะรีอะห์ตามบทบัญญัติตามเป้าหมายที่อิสลามได้วางเอาไว้นั่นเองนะครับก็ขอให้เราได้เร่งทบทวนแล้วก็ มุ่งที่จะ ทำอามันซอและห์หรือว่าความดีเพื่อเราจะได้กลับไปพบกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างที่อินชาอัลลอฮ์มีหวังว่าจะได้รับการตอบแทนที่ดีงามนั่นเองนะครับอักูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม